สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับกับช่อง KhnMeuxng TOY วันนี้ก็ เป็นช่วงเก่าเก็บ เป็นงานสะสมส่วนตัวอีกเช่นเคยครับผมวันนี้จะเป็นตัวอะไรนั้น ก็ ก่อนไปรับชมครับ อย่าลืมครับติดตามกันก่อนนะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆครับผมจากช่องเรา KhnMeuxng TOY โอเคครับ ก็ เราไปชมกันดีกว่าครับผมว่าวันนี้เป็นตัวอะไรไปกันครับผม นี่มาแล้ว กับ Gundam Tryon3 Special Plated เรียกว่าเป็นเวอร์อ่าถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นสี สีเงาเงาครับผมสีอะคริลิกเงาเงาประมาณนั้นครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวพิเศษครับผมขายไม่ใช่ขายครับเป็นงานจับฉลาก เป็นงานอ่ะ Gundam อินฟอร์ครับผมเป็น GUNDAM ตอนปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ก็เป็นผลิตจาก Make in Japan นะผมในปี สองพันสิบห้า เป็น GUNDAM ที่อยู่ในภาค Gundam Build Fighter โอเคสีตัวกล่องก็อย่างนี้เห็นนะผมเป็นสีที่แบบว่าสีล้วนพวกสีล้วนๆนะครับเป็นกล่องพิเศษทั้งนั้นเลยนี่ จะเป็นสีล้วน สังเกตไหมครับ มันจะเป็นล้วนแบบเงาๆนะครับไม่ใช่ล้วนสีด้านๆบ่งบอกว่าข้างในต้องเงาแน่นอนนะผม เนี่ยด้านข้างเขียนไว้ประมาณนี้ด้านข้าง ไม่มีอะไรมากครับ นี่ สังเกตไหมครับผม อ่าตัวหนังสือเล็กๆตรงนี้ not for sale คือไม่มีขาย ตัวนี้ มีผลิตมาจำนวน จำกัดเท่านั้นนะผม อ่า รู้สึกว่าจะมีประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าตัวมั้งครับห้าร้อยตัวนะครับผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะห้าร้อยนิดๆเนี่ยครับ บนโลกนี้นะครับไม่ผลิตอีกแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมหาข้อมูล <laughs> แล้วก็ อ่าบอกอีกทีแล้วกันครับ โอเค ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปแกะดูกันดีกว่าครับครับ ทัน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 แทนมือสั่นมือสั่น อีดูสีซะก่อน วิบวับวิบวับไปเลย นี่ดูครับ ส่วนแรกหนึ่ง อ่า คือ GUNDAM TRYON นะครับ จะเป็น GUNDAM ที่สามารถแยกร่างได้ครับ มีเป็นสิงโต ปู แล้วก็เป็นนก อีกตัวหนึ่งเรียกว่าปู มันมันเหมือนปูผสมกับกระเบนอะไอตัวที่มันบินได้ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันคือปูหรือเป็นกระเบนกันแน่ก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโซนของสิงโตครับผม นี่เป็นสีทอง แต่มันไม่ใช่ทองแบบทองแบบจ๋าๆนะ มันเป็นทองแบบทองจางๆหน่อยครับผมว่าถ้ามันเป็นทำสีทองทองไปเลย อาจจะสวยกว่านี้ครับโอเคนี่ครับ เป็นทองทั้งในและนอกนะครับ เป็นทองชุบนั่นแหละครับนี่แต่น่าจะเป็นงานพ่นมากกว่าโอเค ก็สิงโตผ่านไปครับ ถัดมา นี่ จะเป็นตัวอ่า ตัวปูที่ผมว่ามันเหมือนกระเบนครับ น่าจะเป็นกระเบนมากกว่า เนี่ยเป็นสีแดงแบบเมทัลลิก เห็นไหมครับ เป็นแดงเงาเงาแต่ว่าตำหนิก็มีมาให้เห็นเห็นนี่ก็จะเป็น part C C แล้วก็ B แล้วก็เป็น พี ซี ตำหนิลองสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงเนื้อพลาสติก มันเป็นรอยแบบเป็นลายแตกครับจากโรงงานเลยครับ คือตำหนิที่ คืองาน limited นะครับ คือมันมีตำหนิแบบเนี้ยมันมันแย่ มันแย่ ตำหนิก็มีเยอะเหมือนกันนะ นี่ก็มีครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นเนื้อเหมือนเนื้อพลาสติกโดนเป็นรอยครับ นี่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 คือแบบ อืม เป็น limited ได้ยังไงวะ โอเคก็ผ่านไปครับ ส่วนถัดมา นี่เป็นส่วนของเขา แต่งเกาะเป็นสีทองเช่นเดียวกันครับ อ่า นี่ก็จะเป็นสีม่วงเมทัลลิกเหมือนกัน แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ครับ คือสีมันก็ไม่ใช่ว่าจะเงาแบบเงาไปเลยนะครับ มันก็มีแบบ เนี่ย เห็นไหมครับ ตำหนิอีกแล้วครับผม เนื้อพลาสติกโดนกิดโดนกิน ไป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  นี่ก็จะเป็นอ่า part เป็นเอฟเฟกต์มาให้ครับ มีดาบ แล้วก็มีเป็นปีก นี่มี saber สองเล่ม ถัดมาจะเป็น part เป็นมือ นี่แล้วก็เป็นส่วนของ น่าจะเป็นหน้าอกมั้งครับนี่ เป็น I กับ L นี่ครับเป็นหน้าของไอ ที่ผมว่าเนี่ยมันเหมือนกับปูอะแต่มันก็ มีปีกเหมือนกระเบนอะผมเลยไม่แน่ใจน่าจะเป็นกระเบนมากกว่า นี่ เห็นไหมครับ พลาสติกเป็นรอย ผมไม่รู้มัน เขาจงใจให้เป็นรอยหรือ มันเป็นรอยเองอะถ้าถามว่า ถ้าเราไม่มองอะไรถามว่ามองมันสวยไหม ถ้าเราคิดว่ามันเป็นทำจากโรงงานมันมันก็สวยสวยแบบ ไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่า มันยังไงผมก็มองมันคือตำหนิอะ ไม่ใช่แบบโรงงานตั้งใจทำหรอก เนี่ยแล้วก็เป็น part D นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันมีตำหนิอ่ะ คือเป็นงาน limited อะไรวะที่มีตำหนิผมก็เพิ่งเจอนะครับเป็นงาน limited ที่มีตำหนิเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยดูดีครับ เป็นชิ้นส่วนเกือบจะทุกชิ้นเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เป็นตำหนิจากโรงงานหรือเปล่าแต่มันก็คงไม่ใช่ครับ มันตำหนิจากโรงงานนั่นแหละครับแต่ว่า เขาตั้งใจหรือว่า มันผิดพลาด ก็อันนี้ก็ไม่รู้ครับนี่เป็น part ของ E ก็จบไปครับ แล้วก็มีใบมาให้ส่วน ใบประกอบก็เหมือนเหมือนกันครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำแยกออกมา นี่ครับตัวนี้ที่ผมว่าเนี่ยมันจะมีสิงโตมีนกแล้วก็มีตัวเนี่ยน่าจะเป็นกระเบนครับสามตัวรวมกันครับ นี่ ตอนแยกล่างแล้วก็รวมล่าง โอเคแล้วก็มีเป็นเครื่องบิน คันเอ่อคิวจิ๋วมาให้อีกหนึ่งลำครับ โอเคก็นี่ ประมาณนี้ครับ เป็น GUNDAM มั้งที่ว่า รวมร่างกันขนาดนี้ครับ แปลกดีครับ โอเคเราไปสรุปกันดีกว่าครับสรุป สรุป อ่า เรื่องแรกคือเรื่องราคาแล้วกันนะครับราคาตัวนี้ผมได้มาอยู่ที่ราคา สองพัน ห้าร้อย บาท ก็ได้มานานแล้วครับประมาณ ผมได้มา ตัวเนี้ยมันแจกปุ๊บแล้วก็อีกประมาณไม่กี่เดือนครับผมก็ได้มา ราคาผ่านไปแล้วส่วนเรื่อง ตำหนิ ตำหนิคือที่ผมบ่นๆไปตอนเมื่อกี้ที่แกะแผงออกมาคือตำหนิคืออย่างที่เห็นนะครับคือ เนื้องานพลาสติกมัน มันหยาบมันแบบเหมือนไม่ผ่าน คิว ซี ครับพลาสติกเกือบทุกชิ้นอ่ะมันมีตำหนิเป็นรอย เหมือนรอยแบบ รอยเหมือนปั๊มไม่ไม่ไม่ดีครับการปั๊ม แบบเหมือนไม่ดีครับ ก็ตำหนิเกือบ ทั้งแผงเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนของเรื่องสี อ่าลงสี ผมอยากให้มันเงากว่านี้อ่ะมันยังเงาไม่พอ ต้องเงากว่านี้อ่ะ คือจะได้ดูแบบดีหน่อยอันนี้มันเหมือนกับ เหมือนมือสมัครเล่นนะครับลงสีประมาณนั้นครับมันเหมือนไม่ไม่เหมือนงานแบบงานบริษัททำมาเลย ส่วน อ่า เรื่อง เอฟเฟกต์อ๋อนี่ถือว่าให้มาตามปกติครับกล่องธรรมดาก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เหมือนกันครับ โดยรวมแล้วก็ ตำหนิ มีตำหนิมากกว่าคำชมแล้วกันครับ แต่ก็เรายังไม่ได้ประกอบนะครับถ้าเราประกอบอาจจะมีความสวยงามก็ได้อาจจะลงตัวก็ได้ครับ โอเควันนี้ก็ ฝากไว้นะครับกับ Gundam Tryon สาม Special เป็นเวอร์ชัน เรียกว่าเวอร์ชันแบบ สีเงาดีครับง่ายดีครับที่เขาเรียกกันใน กลุ่ม โอเค ก็ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ จากช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับ อ๋อก่อนจะไปครับคือตอนที่ผมมีตัวไอ้ไทยอนเนี่ยผมเคยคิดไว้นะ ว่าจะหา ทุกเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันธรรมดาเวอร์ชันสีใส สีทอง ไม่แน่ใจว่ามีสีทองหรือเปล่า สีใสทอง เหมือนจะมีสีทองนะครับ แล้วก็ สี สีใสเนาะสีทอง สีธรรมดา แล้วก็สีนี้ ผมมีละ ตอนนี้น่าจะขาดแต่สี ธรรมดาผมเคยมีสีธรรมดาแต่ว่าพอดีว่าปล่อยไปแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ขาดอีกสองสีเดี๋ยวไว้หาครบแล้วกันครับ ใจจริงอยากประกอบแล้วก็เอามาเรียง เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาส แต่ไม่รู้ว่าจะมีตอนไหนครับก็ อย่าลืมติดตามชมกันแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมนะครับผม คลิปถัดไป เป็นของที่บอกไว้ก่อนเลยครับหายากสุดๆในโลกนี้นะครับมีเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นครับผม โอเคผม วันนี้ก็ ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ ติดตามให้ดีๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ